ไม่มีใครเขาแพ้แล้ว
ให้หลุยออฟให้คุณหลุยมาเต้นตรงกลาง
ไม่
Kick me, hit me, show me, show me, kill me, sue me, sue me. All I wanna say is that they don't really care about us. They don't really care about us. Got me running become
ขึ้น
All I wanna say is that they don't really.
นี่เลยค่ะไม่นะ
พี่หนุ่ยยินดีด้วยนะคะภาพพี่หนุ่ยได้ถูกอัปโหลดขึ้นสู่ทวิตเตอร์เรียบร้อย
จะดังกว่านี้ครับ โอ้เป็นบุญตาเป็นบุญตา
แล้ววันคืนนี้จะขึ้นสู่ YouTube คนไทยใน YouTube
ผมมีทีมงานมา3คน ประตูมีแค่ประตูเดียวอายัด memory ไปให้หมด ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยผมยอมรับนะว่า ผ่าน2 นาทีแรกไปเนี่ยผมจะตายอยู่แล้วนะ ผมกัดฟันได้จนจบนะเนี่ย
สุดยอดแล้วครับ
เหรอ
คุณหนุ่ยกลับมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของ Michael Jackson แฟนคลับ meeting ในประเทศไทย
โอเคคุณหนุ่ยนะครับ
I love you. I love you.